เฮ้ยสับหัวหอมเฮ้ยตัดได้ด้วย
ฮะ
วู้
คิดอะไรวะ
วัดอะไรหัวหอมตัดไปด้วย
ไม่ใช่หัวหอมเนี่ยมันคืออะไรวะ onion อ่ะ คืออะไรวะ onion
ก็หัวหอมปะ
หัวหอมเลย
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
หัวหอม
หอมใหญ่เหรอ
ภาษาไทยมันชื่ออะไรวะ
ตัวหอม
หัวหอมวะ
หัวหอม
หัวหอมไม่ใช่สีเขียวเหรออ๋อนั่นอากาศ
หัวหอม
เหี้ย
จำไม่ได้ไม่รู้อ่ะเออ
แย่ละแย่ละ
ผมอินเตอร์ไงผมไม่พูดภาษาเออภาษาถั่วงอก
อืม
ทำไมเมาส์ไปแง่แง่แง่เลยล่ะ เกสเป็นอะไร
ที่จะมาสาวว่าข้างหลัง
ตรงนี้มาตรงนี้มา
วันเสาร์มีอะไรอะคุณ
ไม่มีเพราะมันไม่มีอะไรไง
โอ้ยเหี้ย
ต้องหา
แบบประมาณนี้แหละ
อภัส
ง่าย
เป็นคนดังแล้วมันไม่ได้หรอ
อ่ะ
โอ้
เหลือเชื่อ
อุ้ยมาไวเกิน
มิดรัดไม่ใช่เหรอมี
อ่ะมิดหนึ่งมิด
แกละ
คนดูปะเนี่ย
หนึ่งเพื่อน เหลือเชื่อ
มิดสองเลยเนี่ย
เอาแล้วไม่เอา C4 ไปด้วยอ่ะ
บาน่าติงว่า เฮ้ยเหลือเชื่อ
แล้วไม่เอา C4 ไปด้วยอ่ะฟัก ถอยถอยถอย
เอ้ย เหี้ย
เออตัดเลือดตัดเลือด เออ
เอา โคตรเหี้ยเลย
แรกอ่ะ
แหลกอะไรอ่ะ
ขอโค้ดปิด smoke นะคุณ
โคตรปิดตะมู
ไอ้ smoke มันดูน่าเกลียดน่าเกลียดก็ได้อะ
ไม่มีหรอกนะโค้ดติดสโมกอ่ะ
เอาที่คุณใช้อะ smoke ล่องหนคุณมองผ่าน smoke ได้เลยอะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ส่งแบรนด์ได้ไหมเนี่ย ผมก็ยิงหัวปักปักปักรัวๆเลยอะไรครับเนี่ย
ดีๆ
จนแล้วอ่ะ
จนมาเห็นกับตา
โคตรดีวะ
ไม่รันหรอโอเค
ลงบูคาตัวนึง โอเคบูคาแตก
ไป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 ก่อนที่จะไปไม่ได้
อยู่มิดตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่ง
นั่นน่ะโอ้ชีตมีคนปล่อยมิด
เยี่ยมครับมิดแตก
มีคนปล่อยมิด จริงมีคนปล่อยมิดจะเบ
เอ้า
เฮ้ย โดนอะไรโดนนั่นทำ
โอ้ยโดนฟัน
เหลือเชื่อ
โดนศัตรูฟันท้ายเกม
หัวกลมแท้ๆทำไม hitbox เป็นสามเหลี่ยมกันนะไม่เข้าใจเลย
ฮะ
หัวกลมแท้ๆทำไมคิดบล็อกเป็นสามเหลี่ยม
มันจะไม่ยากกว่าเดิมเหรอในการเขียน
ไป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  ไม่ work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 
อยู่มิดอยู่มิดอยู่มิด
มิดพุทมิด
ระวังมีนะคุณ
มิดพุท
ใช่ใช่ใช่ไม่
มันมีนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวบอม
work ไม่ work ไม่ work เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ โอ้โหมาขนาดนี้วิ่งก็ได้
ไปเลยไปเลยคุณวิ่งเลยวิ่งเลย
มาเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ดูทุกทางดูทุกทาง
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าวดูทุกทาง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เสียงเท้าเต็มเยอะ
ไหนดูดี แมนแมนแมน
อยู่ตรงบังเกอร์
หนึ่งตัว
วิ่งถอย บังเกอร์ถอย แล้วก็วิ่งกลับมา
มาแล้วปั่นนะ
อะไรวะ
เอาไงวะ
<laughs> ไม่รู้มันวิ่งไปวิ่งมา อุ้ยเมออยู่กำลังดู map
เห็นไหมเห็นไม่เงียบถอยมาได้ถอยมาโอ้ถอยไม่
เอ
A3 หอม
ได้
มันจะ
ไม่ได้เลย
ได้ยินเสียงอยู่บอมสามคนแล้วคนหนึ่งหาย โอเคอยู่ครบแล้วอยู่ครบแล้วอยู่ครบแล้วบอม
คิดตัว ไหนบอมในไซส์ในไซส์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเอา
โอ้ใส่โอ
มีตัววะ
ใครมา
้ยไอตัวนี้ไม่เห็น
กล่องเดียวอยู่สองตัวได้ไงวะโคตรเท่
ใครมาใครมาใครมา
สวัสดีชนะรู้ฮะ
มัดดีฮะ
เอแฟดเอแฟด
สวัสดีชิโน
ชิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิโนชิ
ชิโง
ชิโร่
โน
สวัสดีฮะชิโงเอง
เอแฟดเอแฟด
ถึงหายแล้วมาเอหมดเลยด้วยว่ะ
จริง
อพาร์ตวิ่ง
ครับมัน เอ้า
พัดวิ่งแล้วปล่อยบีนะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วมิดก็มาด้วยใครชอบมาก
โอ้ยอพาร์ตอีกโอ้โหโดด3ตัว
โอ้ โอ้โหโอ้โหเยอะมากเยอะมาก
ระวังอ้อมทางทีพีบ้างนะ
สุดยอดสุดยอดแล้วดูทางนี้ไปแล้วสองตัวสองตัว
ลบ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 อุ้ยสวยสวย
ได้ รีโหลดรีโหลดรีโหลดถอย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 นายนายถอยนายถอยนาย
อีกตัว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 
มันไปหาคนอาตัวนึง
อยู่อยู่
ยังวะ
เรียบร้อยบอมดับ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 
มันจะไม่มาจริงเหรอวะ
สุดยอดสุดยอด
แม่งมาจากบีโอ้วิ่งดีคุณอาหารไป
ได้เป็นเล็งอะไรกันนั้นทั้งสองคน
ผมล่อให้ลูกซองอุ้ยไม่ปีนกล่อง
เอแฟดเอแฟดเอแฟดแฟดน่าเกลียดมาก
มิด มิด
เอสโมก
ผมเชื่อว่าเอแล้วกันรอบนี้ โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เอ้า
สวย
สุดยอดสุดยอด
อีโคชนะ
ชนะอีก3แมตช์เพื่อแสดงกลุ่มทักษะของคุณ
แสดงกลุ่ม
กลุ่มก้อนของทักษะ
กลุ่มก้อนของ
จะเล่น
ก้อน
ฟังดูแปลกๆ
เน็ตเขียวมันเล่นผมเนี่ยผมมอนเนวซอสไม่ได้แล้วโอ้โหล็อกอินผม
มันล็อกอินคุณเลยเหรอ
ไม่คุณในล็อกอินไม่ได้ฮัลโหล อัพแพดยังอัพไม่ได้เลยลืมกด
อีกคนเดียวอีกคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
ฉันนะสิฉันนะสิ
ฉันน่ะสิ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้ไม่ใช่ผม ไม่ใช่หนาไม่ใเจนอะ
นี่
งี้งี้งี้
<laughs>
<laughs>
น่ากลัว อ้าว อ้าว
เออ
มิดมีมิดมี
ไว้
มิดนิดแล้วโอ้ย
โอ้ย
จริงพอแล้ว
ไปเลย
ระวังซ้ายนะคาตามิ
ใช่
โอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวโอ้แบ็คบอร์ดไอ้เวร
โอ้
โคตรเกลียดเอ้ยอีกตัวนึงมิด โอ้ย
โอ้ยมันยืนข้าง
โคตรโจ อะไรโอ้ยแบ็คบอร์ด อ้าวอยู่ไหน
ใครมันบอก เสียแต่ชื่อ
ก็นึกว่าจะวิ่งเข้ามิด
ข้างหน้าบอกไม่พอข้างหลังยิงหลังสวนด้วย
ก็นึกว่าจะวิ่งเข้ามิดกันเลยวิ่งตาม
อ่าระเบิดนะมึงถือระเบิดนะระวังนะ มึงถือระเบิดนะ
ระวังเด้อ
มึงถือระเบิดนะ
ใช่เข้าเอแล้ว
แต่เพื่อนไปเบียร์นะ
ไม่ต้องห่วง บีอยู่ตัวเดียวบีอยู่เดียวเอแพนได้เลยเอแพนได้เลย ด้านซ้ายคุณคาตามิ นั่นแหละสุดยอดเก่งมากเก่งมาก
วิ ก็ต้องเล่นอย่างนั้นเหรอวะอย่ารอด
นายวิ่งเขาเลยออกมาหาฉันเลย
วรรณพาสหนึ่งตัว
ซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งคาตามิ
โอ้ยยิงเป้าไม่ตรง
อ่ะเราไม่หันมาหัวผมเลย
ไอ้ยตอนนั้นทำตายตอนนั้นทำตายแล้ว
แย่ละ
อืม
แย่จริงๆละ เชิร์ตตัวหนึ่ง โอ้ยมันยิงทะลุมา
ตายแล้วเหรอเฮีย
หัวเน้นๆหัวเน้นๆอ้ายลูกกระสุนหมด
ได้ก็ถอยได้ก็ถอย เอา
ลูกกระสุนหมดวิ่งไปวิ่งมาในสมอง
ก็ผ่าตี ตัวเดียวเองนะก็ผ่าตี
อยู่ในซ้ายอยู่ในซ้ายฟันฟันฟัน อุ้ยเก่งจัง ดีเต็มเลย
มาบอลโอเค
บัมดับ
มีไฟเปล่า
ดอกบีบอม
อยู่ตรงบังเกอร์
บอมดับนะบอมดับ มาบูทดิมาบูทได้ป่ะมาบูทได้ป่ะข้ามมาข้ามมา
มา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 
บูทให้หน่อยบูทตรงนี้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 ซองนี้ซองนี้มุม
โอ้ยเหี้ยหัวคมที่ผ่าน
ไม่ขึ้นที่ไม่ขึ้น
เร็วนะ
มันไปแล้วไม่ขึ้น
<laughs> ไม่ทัน
อาจจะมุมไม่ได้จะมุมไม่ได้
บังเกอร์ตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายมุมถังขยะอยู่
โอเค
ถุงขยะตัวหนึ่ง ถุงทรายไม่ใช่ถุงขยะ
Gonna take the op and play, bro.
โอ้โห
เพื่อนเลยแก
แปด
ตัวเดียวกันเลย อีกตัวออฟ เอ้ยไม่ใช่ดิ
ตัวไม่ใช่ออฟ แต่มันหยิบออฟ
เปลี่ยนปืนละ
ไม่ได้ไม่ใช่ออฟ
โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย โอ้ยิงข้าม
อดทนเอาไว้
มันยิงเยอะจนน่า
ไปข้ามมา
กันใจ
สงสัยอ่ะ
จริง
ระเบิดปลอมระเบิดปลอม
<laughs> สโมกหมดไอ้เหี้ย ไหนดูก่อนอีกนิดเดียวเอง
นายลืมหรือเปล่าว่าเกมนี้เรามาแค่ลงเลท
อีกนิดเดียวคือ
ได้กล่องแล้ว
เด็ดเหลือนิดเดียว อ๋อนึกว่าเหลือนิดเดียว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้านิดเดียวเล่นเล่นแมทปะล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นิดเดียวแบบนั้นสินิดเดียวแบบชนะ
เอ้าแล้วบอกนิดเดียวคีโม
นิดเดียวแบบมาเริ่มว่ะนะ
นายพูดว่านิดเดียวแบบ ชนะงั้นเหรอ
ใช่คุณ
เฮ้ยออฟฟิศได้ออฟฟิศได้ออฟฟิศได้
อ่ะออฟฟิศออฟฟิศ
เออ
อ่าช่วย
ไออินฟโนไม่เอาอินฟโนไม่เอา
อินฟิโนไม่เอาอินฟิโนไม่เอา
ด้านกาก
<laughs> ได้จากอะไรมา
ชิบหายละ
นี่ไงสมพรปากอยากได้อะไรยัด
เล่นไม่เป็นนะออฟฟิศอะ
ว้าว
เอาไปเลย
บ้านเกิด ที่จะพูด
โอ้ยเอาทะลุสโมกโดนหัวกูจะเป็น
เรียบร้อย
อะไรวะน่ะเจอของ
ไม่รู้
ทำไมนะ
เหรอ
ทำไมอยู่ดีนายก็ตายอย่างนั้น
เจอของเหรอพี่
ไม่สอง
ปักเดียวนัดล่วงเลย
เจอของวะเนี่ย
เย้ เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เน่
โอ้โห
ในเกมในเกม
เน่เก้ สเนเก้
ในเกมในเกมไม่นะ
เก่งมากครับ
อีกแล้วเหรอไม่นะ
ไม่ผิดวะ
ในเกมนายคนที่ไปตรงนู้นนะ
โอ้ย
เอ้า
อะไรวะ
ก็ดันแหละกูโดนอย่างนี้เลย
สโมกมีจริงไหมเนี่ย
ไม่มี เออกูไม่ออก
หรือเขาคือนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบวิธีการปิดสโมก
ช็อตมาช็อตม มาช็อตมา
โอ้ยเต็ดหน้าดีจังเลยอ่ะ ไอเอ็มพายแลนด์เดี๋ยวนะดู ของมันดีกว่า
โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ด้านไหนเข้าด้าน ไหนเข้าได้
No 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 no
สุดยอดสุดยอดสุดยอด nice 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 ที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่ เดิมระวังระวัง
no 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 no
ระวังแฟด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 
อยู่ลอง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 
ไปไม่ก่อนเฉย
ระวังมันอ้อมมาช็อต
นี่เขาเห็นนะ โผล่ไปเห็นนะ
น่าจะอ้อมช็อตละ
พี่เสียจากไหนวะ
ได้
กู้ตัวเลยแหละ
รอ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 อย่าเข้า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 
ไปลองนอกไปลองนอก
เขาจะโผล่ตรงนี้ดิ หรือเปล่า
ยังไงเขาพีคโดนนายก่อนอยู่แล้วสภาพอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
100 เมตรเลยเหรอ
เป็นกัน อ๋อด่านมาสั้นด่านมันสั้นสั้นสั้น พักกันได้เปรียบด่านนี้
แต่ไกลมากเลยนะ ช็อตกันกินคือบานปลายไปแล้ว
shotgun 100 เมตร
เอาคืนต้นเกม
เข้าใจว่าของจริงก็เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันระบบเกมมันทำให้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อิ๊ว
อืม
น่ากลัวไม่ยืนที่ตรงนั้นเลย
กัปตัน ขาผมเจ็บเหลือเกิน I can feel my leg
เดี๋ยว
มีสโมกกับปลาสโมกนะสุด
อย่าละ
โอ้ยเขียวกลับ
โอ้ย
โหดมาเลยเหรอแล้ว
เขียวกลับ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 
โอ้โหแล้วผมไม่ได้สักคนเลย
โอ
เขียวก้ลับเขียวกลับเร็ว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 
ยเกือบตายอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเกือบ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอา
อย่าพี่อย่าพี่
ออกลอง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 
เดินออกล้อเดินออกล้อวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ออกลอง ออกลอง
วิ่งไปเลย
อ้าวแม็กหมด ล่วง
ซ้ายมือนายเขาจะมี
รอก่อนรอก่อน
ว้า อย่าให้ไฟโอ้ย
อย่างแย่เลย
เหี้ย
เขาไม่โดนหัวด้วยเหลือเชื่อ
ซ้ายมือ
โอ้โห
อ้าว
มันโดนแต่ไม่ตาย เฮ้ย
ผมยิงไป60เลยนะ ช็อตกันเลยอันนั้นไม่โดนจริงเหรอ
โดนไป10 damage เหี้ยอะไรวะ
กลับมาหาคนที่มัน ยิงได้ไกลเมื่อกี้ที่อยู่ไหน
ฮะ
เอามันกลับมาดิคนนั้นอะ
เออกลับมาดี
ช็อตกันร้อยเข้าหัวตายเลยอะ
เกมกากนั่นเลย เฮ้ยเจ็บอยู่โดนไฟโดนไฟไอ้ไม่ให้โดน
โดนไฟของจริงเลย
หยิบตัวประกันแล้วเขาจะมาตรงนายแล้ว
พูดแล้ว
โอ้โห
ออกไปแล้ว
ออกแล้ว
โอ้ย
เขาพูดเก็บ
เหลือเชื่อ
ทำไมศพเด้งวะ
สุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่งมาก
เหลือเชื่อ
ในเกมมาก็ได้นะ
แคล้วคลาดเหรอ
ในเกมมาก็ได้นะ
skill แคล้วคลาดเหรอ
ตัวเอามากระเด็น
หลบ
อ่า
ศพเด้งคนเหี้ยเลย
กระสุน เออแต่ศพเด้งมาแปลกๆแล้วเมื่อกี้ ลอง
ไม่โดน
เชี่ย คอนดี
สุดยอดเก็บในเกมเก็บในเกมให้หน่อย
ก่อนออฟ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 
ได้ได้ได้
ออฟหลังก็ได้ออฟหลังก็ได้
ทาง
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
ทันวะไม่น่าเชื่อ
โหน่าเชื่อ
กินสู้งี้แล้วบางโดนสไนโผล่มาหัวนะคุณนะ
อืม เอาแผ่นนะ เป็นคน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 
ในเกมหน้าฐาน
ถือสุดตรงนี้นะ ตรงที่เพื่อนยังดูอยู่ด้วยนะ
หนึ่ง
หน้าฐานเข้า มั้ง
reload ให้แล้ว
อย่างนี้เนี่ย
เลย
เออแต่เราแพ้
เอา เรียก
ในเกมเขานั่งหลังออฟอะให้นั่งหน้าออฟ
ชี้
ออฟ
เข้าแล้วดิ
เฮ้ยฉันไม่เห็นโอเค
นี่ก็รอสุดด้วย
นายจะสุดอย่างนี้จริงเหรอรู้ไหมว่าสุดมันโดนน้อยนะ แต่ถ้าดูดีมาก็ดีแหละมั้ง ดู
ยิงตูด
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ลองได้ด้วยว่ะ
เฮ้ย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 
เห็นปืนเขาโผล่มาก่อนเขาไม่เห็นเรา
โอ้ จะเข้าก็เข้าไปเลยใจนั่นน่ะ
อืม โอ้ยในห้องประชุม
โอ้ ตรงพอดี
ยอดเลยเมื่อกี้ใครอะเขียวอะ โยโร่ดี
ทำไม โยโรดี
สุดยอดสุดยอดทำดีแล้วเมื่อกี้เข้าอย่างนั้นแหละ
<laughs>
เข้าแบบอีกทีมคาดเดาไม่ทัน
ลัชชิ่ง
อยากให้เขารู้ว่าคิดอะไรอยู่
วิ่งเข้าไปเลย
ให้เขารู้ว่ามันกลวง
<laughs> ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
ให้เขารู้ว่าไม่มีอะไรในหัวแล้ว
<laughs>
เราจะเดาความคิดเราไม่ออกถ้าเราไม่ได้คิด
เฮ้ยโอ้โหโผล่หัวน่ากลัวมาก
เรียบร้อยโดนปิดดันแล้ว
ต้องยกอีกเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ใจหล่นไปถึง ใจหล่นแบบจมดินโนคลิปไปถึงนรก
เชี่ยวะ
ใจตกถึงตะตุ่มเก่าไปละอันนี้ใจตกโนคลิปถึงนรกเลย
อ๋อ
เราคิดถึง
ทะลุกำแพงไปเลย น่ากลัว ไม่มีตังค์
เอ้ยไม่มีสมองแล้วอะ อยากจะมา
เศร้าจังเลย
อันนี้หนักกว่าเดิม
คุณพูดแฟกทำไม
โอ้โห แย่ชะมัด แ
What that for
เผื่อเขารัดมาไงเผื่อเขารัดมา
เผื่อคนบีฮอปสคริปต์มาเหรอ
จริง
แล้วเขาสปริงสเต็ปมา
เออ เจ็บ
เอ้ย
โดนเน็ตตั้งหลายลูก
I can't feel my left again
เขามีบูทออฟด้วย
เฮ้ยคุณเอาฟรีเหรอ
ต้องลองอ่ะต้องลองเขาบูทออฟอ่ะแต่ว่าตายแล้วพูดเลย
อีกตัวหนึ่งนี้
เพื่อน
เอ้า
โอ๊ย
ไปโดดใส่เขาโอ้ย
<laughs> เออ
คุณแถบหัวเก่งจังเลย เอาหยิบออฟซะด้วย พอได้ยิน
โอ้แย่ชะมัด
อยู่ทางซ้าย
ติดจอ
ไปเลิกเล่น
จอเป็นรูเลย
น่าเกลียดจัง
จริงจัง
ทำไมจอนั้นถึงกันกระสุนได้กันนะไม่เข้าใจเลย
มันกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
จอคอมจาก Bulletproof
ว่าหน้า
ขายเหรอ
ถ้าจอเป็นอย่างนั้นจริงซื้อนะ
I need more bullet ฮะ
<laughs> ฮะ
ฮะ
ถ้าจอเป็นอย่างนั้นจริงซื้อนะจอกันกระสุน
คุณจะมาทำอะไร
จอไกลกระสุนไปทำไมวะ
คุณจะไปอยู่ไหน
<laughs> อยู่บ้านแล้วไม่ปลอดภัยเหรอ
ไม่จอมันกันแต่คุณยิงไปก็เป็นชิ้นอยู่ดีปะ มันกันลูกเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ใช้งานได้เหมือนเดิมปะมันก็เป็นชิ้นแล้วปะ
เอออย่างน้อยมันก็กันที่ตั้งลูกตึงเลย
มันก็กันไงแต่มันก็แตกไง